สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ เพิ่นนอนไร่นอนนาเนาะครับเนาะ เนี่ย คุณพ่อหยังก็ครับ
พร้อม
พ่ออ้อมเนาะครับเนาะเพิ่นนอน อยู่หิมน้ำมา5 ปีแล้วครับกระท่อมหลังงามนะครับเดี๋ยวลุงใหญ่ให้มึงนะครับเนาะ กระท่อมเพิ่นเพราะว่า กระท่อมเพิ่น เฮ็ดดีแฮงครับ กลางเว้นมาเย็นจนหนาวแล้ววะ <laughs> คันแม่นหน้าหนาวเนี่ยคันแม่นหน้าร้อนพอดีเนาะครับเนาะแล้ววะโอ้ เนี่ย ตอนเช้าๆมาแล้วก็สินึ่งข้าวกินเองเนาะครับเนาะใช้ชีวิตอยู่กับตามธรรมชาติเนี่ย ลูกน้องของเราก็มีหมาอยู่ 3-4 ตัวนะครับทหารยามเพิ่นโอ้ บรรยากาศดีแฮงเนาะครับเนาะ ส่วนฝั่งทางนี้สิเป็นลำน้ำเด้อครับเด้อ โอ้ลำน้ำก็ใหญ่เติบอยู่แม่น สิ50 ไร่ถึง100 ไร่บ่จักเด้อครับเด้อรวมพื้นที่ทั้งเบิดเพิ่น โอ้ แล้วก็อยู่ ห้องน้ำห้องในเรามีเบิดครับ เรานอนนา เนี่ยบรรยากาศดีฮะ อุปกรณ์การหาอยู่หากินเราเพียบ <laughs> พออยู่หิมน้ำเนาะ บ่ว่าเบ็ดบ่ามองแล้วก็มีเบิดทุกอย่าง นะ ตอนเช้าๆแล้วก็สินึ่งข้าวไว้ อยากไปกินก่อน นี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านเฮา อยู่แบบง่ายๆมันก็ง่ายเนาะครับเนาะ อยู่ให้มีความสุขก็มีความสุขอยู่เด้ มีความสุขอยู่กับธรรมชาติครับนี่ตอนเช้าๆมาก็ดังไฟนึ่งข้าวแหน่ผิงไฟไปนำเนาะครับเนาะโอ้ <laughs> สุดยอดเลยครับ พวก นอนนาสิเป็นหยังพวกเรามีโทรทัศน์มึงทีวีมึงพร้อมเนาะครับสุดยอดโอ้มีเบิดทุกอย่างเลย โอ้ นอนนาแบบสุดหรูเลยครับเนี่ย บ่ธรรมดานะครับเด้อ โอ้เขาเอิ้นอิหยังเนาะครับนี่เนาะ เนี่ย
ตั้งนู่นบ่
เนี่ย
ตั้งโทรศัพท์นี่เลย
โอ้
เออ ขานอน
<laughs>
ขาตั้งไว้เพื่อเรา
โอ้ขาตั้งโทรศัพท์เพิ่นเนาะครับเนาะ เนี่ยสุดยอดบ่ครับ เราประดิษฐ์ประดอย <laughs> สุดยอดนะครับ โอ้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 
เฮ็ดแค่ขายพร้อมไว้ได้เมาเด้อว่าซั่น
เออ
พาลูกแค่ให้เราเบิ่งนำเลย
เนี่ยครับ แล้วก็ผลิตพวกเตียงเนาะครับเนาะ พวกเตียงพวกหยัง มีผู้พี่มีน้องมาสั่งแล้วก็เฮ็ด เพราะเฮ็ดอยู่ท่งไร่ท่งนาลาวนะครับเนาะ ไม้เศษไม้เหลือนำหัวไร่ปลายนาลาวนะครับเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดเป็นเตียงเป็นหยังเพื่อให้พี่ให้น้องได้ไปใช้กันเนาะครับเนาะ ก็เป็นรายได้เสริมอีกทางเนาะครับ โอ้ ก็เป็นเรื่องดีอยู่ นอนอยู่นาลาวก็ยังมีฝีมือแบบ หลังจากว่างงานลาวก็ยังเฮ็ดของม่วนนี้ไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ โอ้ ห้องครัวลาวนี่ครับ มีบังลมพร้อมเด้ ยามลมมาแฮงมันสิดังไฟนึ่งข้าวยากเนาะครับเนาะ แล้วก็ <laughs> ตัวนี้ แล้วก็เฮ็ด โอ้ ลาวฮู้จักประดิษฐ์ประดอยดีนะครับ <laughs> โอ้ เนี่ย มื้อใดว่าลมบ่แฮงลาวก็สิดังประมาณนี้เนาะครับเนาะ พู้น ห้องครัวลาวเนาะครับเนาะ โอ้ ฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักประดิษฐ์ประดอย จัดแต่งเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ แบบสุดยอดเลยครับ <laughs> โอ้ เยี่ยมเยี่ยมครับ ลุงใหญ่ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ แค่นี้ล่ะ สวัสดีครับ